รีวิว I-Zen คอนโดนาคนิวาสคอนโดรีโนเวทใหม่ถูกใจในงบผ่อนเริ่มต้นแค่หลักพันยังใกล้กับเซ็นทรัลอีสวิลล์สองกิโลเมตรหากินก็ง่ายช้อปปิ้งก็สะดวกติดกันก็ยังมีโลตัส
ไอ คอน สวย แต่ที่นี่ แค่ จะ และ
โดยห้องนี้เป็นรูปแบบ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำหนึ่งโซนครัวแล้วก็
หนึ่ง
หนึ่ง โซนนั่งเล่น มาในขนาด
มัน
สามสิบสาม ตารางเมตรค่อนข้างกว้างเลยทุกคนห้องนี้เน้นตกแต่งด้วยโทนสีครีมบรรยากาศเหมือนอยู่คาเฟ่สุดๆ
คอน และ ให้
และทุกโซนในห้องนี้ใช้เฟอร์นิเจอร์จากแบรนด์ชั้นนำอย่าง
ใช้
K Concept แล้วก็ เอส บี Design Square ฉะนั้นมั่นใจในมาตรฐานได้เลยนี้ติดผ้าม่านสองชั้นกัน
เพราะ ตรง
ยู วี มาให้แล้วเตียงที่นี่ค่อนข้างกว้างตะข่ายกันนกมาให้เหมือนกัน
ระเบียง ติด
ซึ่งให้เฟอร์ไปเยอะขนาดนี้ห้องนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เจ็ดแบงค์เทาเท่านั้นบอกเลยว่าคุ้มค่ามากโซนนี้ยังไงราคาก็แพงทั้งทีก็ต้องเอาคุณภาพที่ดีไปด้วยวิวห้องนี้ไม่บล็อกทำให้เห็นท้องฟ้า
ซึ่ง ห้อง ต้อง เพราะ จ่าย ซึ่ง เลย
เราชอบการซ่อนไฟของห้องนี้มากเพิ่มบรรยากาศให้น่าอยู่มากขึ้นอีก
ช่วย
สามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยที่นี่ห้องน้ำบอกเลยว่าเซ็กซี่มากพร้อมโซนแต่งตัวมีทั้งตู้และก็ลิ้นชักด้านในห้องน้ำเขามีสุขภัณฑ์มาให้ครบแปลนรูปตัว
และ มา ที่ ด้าน เป็น
L ด้านในสุดจะมีโซน
ที่ด้าน
shower แถมเครื่องทำน้ำอุ่นยี่ห้อชาร์ปไปฟรีหนึ่งเครื่องกลางที่นี่มีฟิตเนสสะอาดน่าเล่นสนใจต้องรีบทักเลย
ที่ ส่วน ที่ ใคร